เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงการเคหะแห่งชาติร่วมแถลงข่าว ผลการดำเนินงานครบรอบ สี่สิบเก้า ปีการเคหะแห่งชาติต่อสื่อมวลชน เพื่อชี้แจงผลการดำเนินงานโครงการต่างๆในรอบปีที่ผ่านมา รวมถึงนโยบาย และโครงการที่ขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคาร ห้า สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ
คาดการณ์ว่าไม่ให้น้อยกว่าปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วเรา ผลประกอบการรายได้เรา สามพันหกร้อย ล้านครับ แต่ว่าปีนี้ก็พยายามที่จะเพิ่มนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะเพิ่มก็จะลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่า ความตั้งใจก็คือ รายได้ของการเคหะนะครับ จะมาจากสี่ทางใหญ่ๆนะครับ รายได้อันที่หนึ่งก็คือมาจากการขายอาคารนะครับ รายได้อันที่สองก็จะมาจากการดูแลอาคารเช่านะครับ ซึ่งตอนนี้เราเอาอาคารเช่ากลับมาดูแลเองก็คาดว่า เม็ดเม็ดเงินรายได้ก็จะมากขึ้นนะครับ อันที่สามก็คือรายได้จากการจัดประโยชน์นะครับ เรามีพื้นที่ที่เป็น ทั้งแลนด์แบงก์แล้วก็เป็นพื้นที่ซังคอสเนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถจัดประโยชน์ได้นะครับ เราตามแผน ตัวชี้วัดผมก็ต้องเพิ่มอย่างน้อย พัน ถึง พันห้าร้อย นะครับ ก็คาดหวังว่าจะเพิ่มในส่วนนี้นะครับ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา การเคหะแห่งชาติได้คะแนน ไอ ที เอ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสาม คะแนน ซึ่งถือเป็นคะแนนอันดับหนึ่งของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงพม.รวมถึงยังได้ดำเนินการโครงการที่น่าสนใจมากมายอาทิ โครงการบ้านแขกสุขประชา ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างโครงการนำร่องในพื้นที่กทม.จำนวน สอง โครงการ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย โครงการบ้านแขกสุขเกษม ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่อาศัยประเภทเช่า ในระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการนำร่องบริเวณ ซอยที่ดินไทย ถนนเทพารักษ์ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่สอง อาคารแปลง เอ และอาคารแปลง ดี อาคาร เอ หนึ่ง และอาคาร ดี หนึ่ง โครงการรับคืนอาคารเช่าจากบริษัทเอกชน และโครงการสินเชื่อเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย รวมถึงโครงการชุมชนอัจฉริยะและน่าอยู่อย่างยั่งยืนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้อยู่อาศัยในชุมชนอีกด้วย